ความสนุกส่งท้ายครับกับบทสรุปชูตเอาท์หมูกับแจ็คสร้างความฮือฮาทิ้งท้ายนะครับ ส่วนแชมเปี้ยนนั้นตกเป็นของคริสเวกลินเป็นแชมป์แรกในชีวิต
BeeLamsingTV นำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ไอ้ทิศ
การแข่งขันสนุกเกอร์ชูตเอาท์นะครับ หรือว่า BetVictor Snooker Shootout ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ที่ Morningside Arena เมืองเลสเตอร์ สหราชอาณาจักรนะครับ รายการนี้เป็นรายการสะสมคะแนนลำดับที่ เก้า ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ถือว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ รายการนี้มีเสียงวิเคราะห์วิจารณ์กันมากมาย โดยเฉพาะช็อตที่ดีและช็อตที่ไม่ดีมีให้เห็นครับ เพราะว่าตามกติกานะครับก็คือแทงเร็ว เราได้เห็นผู้เล่นใหม่ได้มีโอกาสโชว์ของออกทีวีนะครับ ความบันเทิงแบบนี้ หนึ่ง ปีมีครั้ง แล้วก็ผู้เล่นที่มีอันดับต่ำกว่า มีโอกาสที่จะได้รับคะแนนสะสมและก็แชมเปี้ยนที่ยิ่งใหญ่และน่าจดจำนะครับ สองคิวไทยของเราจบรอบ สิบหกคนสุดท้าย
สองพันสิบเก้า ลงเล่นเกมแรกใน
รับเงินไปคนละ
เอียน
แปดหมื่นแปดพัน
ครับจากอังกฤษ
บาทนะครับ
สี่สอง
หมูนั้นเข้ามาแล้วก็โอ้แทงได้เนียนมากนะครับ ก่อนที่
นั่นก็คือ
ในรอบต่อมาเนี่ยก็คือรอบที่สี่ไปแพ้กับแดนนี่เวลส์ไป
รักวง
สามสิบหกต่อ ห้าสิบ
แรงกิ้งที่
ขณะที่นักสอยคิวความฮาระดับตลกตกงานครับ อย่าง
คือร็อบบี้ลิฟ
แจ๊คสระบุรี เดชาวัตพุ่มแจ้งนะครับ
ศูนย์ต่อ
เอาชนะมาร์ควิลเลียมส์ในเกมที่สุดมันจริงๆนะครับ
ต่อไปครับ
แฟนๆก็คึกคักเหลือเกิน
ครับกับ
ก่อนที่จะแพ้กับเลียมไฮฟิลไปสามต่อ
หมูปัก
เจ็ดสิบเก้า
ดวน มือม้ามืด
แปดหมื่นแปดพัน นะครับรับกันไปสำหรับ
คือเซเว่น
สอง คน
สำหรับ
ส่วนแชมเปี้ยนเป็นของคริสเวกลิน
ชุดเอาจัด
อดีตแชมป์เยาวชนอังกฤษปีสองพันสิบสาม
ปีที่ แต่แข่งขัน
วัย สามสิบ ปี
สี่ครั้งก่อน
นี่คือแชมป์แรกที่เขาได้รับนะครับในฐานะมืออาชีพเอาชนะคูเลียนเลสแลกครับจากเบลเยียมไป
การ วัน คะแนน จนกระทั่ง เจ็ด
หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อศูนย์ ซึ่ง
แรง
ในเฟรม
แล้วก็
ตัดสินหรือว่าเฟรมชิงแชมป์เนี่ยนะครับ เฟรมเดียวน็อกเนี่ยเขาแทงเบรกไม้เดียวขาดลอยเลยครับสำหรับคริสเวกลิน
ครั้ง ขันในรอบต่อไปจะแข่งขัน
มันมากครับสำหรับ
คืนนี้นะครับเราเนี่ยลงทำการแข่งขันเวลา
รายการ ชูตเอาท์ในปีนี้นะครับ เรียกว่าแจ๊คสระบุรีก็ไปสร้างความสนุกสนาน
แจ็ค แล้วก็
ทิ้งทวนให้กับแฟนๆครับ
สตีเฟนฮอลเวิร์ดอย่าลืมตามเชียร์นะ
มาถึงการแข่งขัน สนุกเกอร์ดูไบลักซูรี่คลับสนุกเกอร์ชาเลนจ์ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม by Fino Snooker เป็นซีรีส์ที่ สอง ประจำฤดูกาลนี้นะครับ นัดชิงชนะเลิศที่ฟีโน่สนุกเกอร์คลับรัชดาซอย สิบแปด โดยมีมิสเตอร์หลานเฉิน กรรมการบริหารดูไบลักซูรี่คลับ และคุณอำนาจรำเพยพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทฟีโน่มาร์เก็ตติ้งเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันนะครับ รอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างเอกจินดา ณัฐวัฒน์ผ่องศรีสุข นักสอยคิวจอมเก๋าครับ คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับ ด้วยการเอาชนะมือม้ามืดครับก็คือนิด เก้าเก้าเก้า ครับสิริชัยรุ่งเผ่าพันธ์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ก็เท่ากับว่าแชมเปี้ยนก็คืออาจารย์เอกจินดาเนี่ยนะครับ รับเงินรางวัลพร้อมกับ gift voucher ไปรวมทั้งสิ้น หกหมื่น บาท ส่วนรองชนะเลิศครับก็คือนิด เก้าเก้าเก้า รับเงินไปและ gift voucher นะครับ สามหมื่นสองพัน บาท สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับของฟีโน่สนุกเกอร์คลับจะจัดการแข่งขันรายการ หก แดงสะสมคะแนน Leo Snooker Ranking by Fino Season ไฟว์ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสน บาทนะครับ จัดโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด และเครื่องดื่ม Leo เป็นปีที่ ห้า สนามที่ สาม สนามสุดท้ายนะครับ หลายคนที่สนใจครับ สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้ครับ สมัครได้ที่ Facebook Fanpage ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฟีโน่สนุกเกอร์คลับ เราไปฟังเสียงของมิสเตอร์หลานเฉินแล้วก็มิสเตอร์ฟีโน่กันครับ
ผมรู้สึกว่าการแข่งขันครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จอย่างมาก ผมดีใจมากที่ได้ได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการสนุกเกอร์ด้วยครับ และยังได้การประชาสัมพันธ์ให้ดูไบ ลักชัวรี่คลับด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็ขอขอบพระคุณมิสเตอร์หลานเฉินนะครับ และดูไบ Luxury Club ที่เข้ามาสนับสนุนการแข่งขันนะครับสนุกเกอร์หกแดงรายการนี้นะครับ ซึ่งผมดีใจมากครับว่ามีคนให้ความสนใจค่อนข้างมากเลย แล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการแข่งแข่งขันทุกอย่างนะครับ ส่วนรายการต่อไปเนี่ยคุณหลานเฉินก็จะดูในเรื่องของเวลานะครับ จะปรึกษากันกับฟีโน่สนุกเกอร์นะครับว่าในช่วงเวลาที่ เหมาะสมที่จะทำการแข่งขันในอีเวนต์ต่อไปเนี่ยเป็นเมื่อไหร่นะครับ